Bueno, desconocemos un poco la liga tailandesa, hemos visto algunos partidos, sobre todo por Muy, pero desconocemos hasta un cierto punto el nivel que pueda.
เรารู้จักลีกไทยค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ก็จะพยายามทำความรู้จักให้เร็วที่สุดในเมืองทองเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่นะครับของเมืองไทย เกมวันพรุ่งนี้กับเมืองทองเนี่ยจะเป็นเกมที่ยากแน่นอนนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ตามเราจะเล่นแบบเต็มที่ 100% ส่งมุ้ยลงเล่นแน่นะครับ เขาคง happy มีความสุขมากที่ได้กลับมาเยือนถิ่นเก่า แล้วก็ คงจะอยากที่จะลงเล่นในเกมนี้อย่างมากๆแน่นะครับ
Es muy diferente porque por primera vez desde que estoy en Almería salimos de España y además a un país que nos ha recibido tan bien y donde el fútbol español y a la Unión Deportiva Almería.
แตกต่างกันมากครับ เพราะว่านี่เป็น ในไม่กี่ครั้งที่เราได้ออกมาจากอเมริกาแล้วก็ มาฝึกซ้อมในช่วง pre-season ในประเทศที่ไกลขนาดนี้ครับ แล้วก็ถือว่าเป็น เขาบอกว่าเป็นการเปลี่ยนฉาก เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศการเล่นที่ดีมากๆ แล้วก็ happy มากครับ
ยิงได้หรือว่าอาจจะทำประตูได้ครับ แต่ว่ายังมีอีกหลาย ๆ อย่างในเกมที่ยังต้องปรับทั้งเรื่องของภาษาการปรับตัว แล้วก็ speed ของฟุตบอลอะไรครับ บางทีบางครั้งการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมก็ยังไม่เข้าใจกัน ต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกพอสมควรครับ
ส่วนตัวมองว่าลีกบ้านเขากับลีกบ้านเรามันต่างกันมากไหมคะ
ต่างกันครับต่างกันมากเลยครับ ก็อย่างที่ผมไปเจออะไรครับ ก็ รายละเอียดเทคนิคต่างๆ การรับส่งบอลอะไรต่างๆ ทุกอย่างรายละเอียดของเขาเขาเน้นทุกอย่างเกี่ยวกับฟุตบอลอะไรครับ แล้วก็ speed บอลที่มันไวขึ้นทำงานหนักมากขึ้นครับ
ก็คือเขาก็ happy กับมุ้ยนะครับ แล้วก็มองว่ามุ้ยเป็นนักเตะที่มีความสามารถคนหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับทีมได้ ในเรื่องของความคาดหวังเขาก็ยังไม่ได้มองอะไรครับ เพราะว่านี่เป็นช่วงที่มุ้ยเพิ่งมายังต้องการระยะเวลาครับในการที่จะปรับตัวเข้ากับทีมนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ตั้งความหวังเอาไว้ครับ
Most welcome to Almeria Club in beautiful country Thailand. Most welcome in the best, best club in the Thailand, Muangthong United. He is our guest. We wish him nice time here in the Kingdom of Thailand. And I hope he will enjoy in every second in this beautiful country, except tomorrow during the game. I hope he will not enjoy tomorrow. Thank you.
ครับต้อนรับทีมอัลเมเรียนะครับ แล้วก็ ยินดีต้อนรับแล้วขอให้มีความสุขนะครับกับการที่มาที่ ประเทศไทยในครั้งนี้ แล้วขอให้ ทำในแมตช์นี้นะครับ ก็ต้องเริ่มเกมในผู้เล่นหลาย ๆ คนที่กลับมาจากการบาดเจ็บ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มีอยู่อย่างหนึ่งที่เขารู้สึกกลัวมาก
I'm scared because already he pick up me one players. Mui is going there. After tomorrow game he will see many good players and I'm scared he will pick up another one or two. I hope no.
รู้สึกดีใจกับตัวเองด้วยที่ครั้งหนึ่งก็ยังได้สามารถเล่นคู่กับน้องเขาซึ่งตอนนี้น้องเขาไปอีกก้าวหนึ่งแล้วตรงนี้ก็ยินดีกับน้องเขาด้วยครับพร้อมที่จะเล่นนะครับพร้อมที่จะแสดงศักยภาพเพื่อจะให้ ทุกคนได้รู้ว่าฟุตบอลไทยและก็ลีกไทยกำลังแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ทุกคนสามารถที่ จะสู้กับทีมระดับโลกอย่างอัลเมเรียได้ก็พรุ่งนี้หวังว่าเป็นเกมสนุกครับแล้วก็แน่นอนครับ แฟนบอลที่เข้ามาชมก็จะได้ชมเกมที่สนุกสนานต่อไปแล้วก็มันเป็นช่วงที่อาจจะไม่ดีสำหรับเราแต่ว่าทุกๆเกมสำคัญที่สุดทุกๆเกมสำคัญทุกแมตช์สำหรับเราครับ
Welcome, welcome. Welcome. Mui, welcome back.